สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
แล้วเหลือกลุ่มไหน
วันนี้เรามา
ที่ยังไม่ได้จับ
สอนนะคะสาธิตการสอน
เหลือหมูกับซี่ไหน
ใช่แล้ว learning strategy นะคะ
learning strategy นะคะ อ่า
เอาอยู่
กลุ่มไหนเหลือกลุ่มไหน
ค่ะ สำหรับวันนี้เราเพิ่งจับฉลากนะคะลำดับที่ออกคือ
เออเหลือซี่กับ เออเหลือเหลือสองกับหนู
ลำดับที่หก
เหลือสองกับแปด
คิวคิวเยอะคิวคิวมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด
มีทั้งหมดเก้า
เหลือสองกับแปด
เก้าเก้า
กลุ่มนะคะ
เรียม
กลุ่มก็นานอยู่นะ
ฮะ
เหลือสองกับแปด
คะลำดับที่หก
ขอสอง
ใจจริงอยากได้ประมาณสักสามหรือสี่ประมาณนี้ค่ะ
เหลือสองอันที่เหลือ
ถ้าหนึ่งก็โอเคอยู่
มันไกลเกินไป หนึ่งโอเคหรือ
หรือเปล่า
ก็มีสอนอาทิตย์ถู
เปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมสอนของเราวันนี้นะคะก็คือ
อย่าว่าถออีหามึงไงห้างนกอันนี้
ไม่มีการสาธิตทดลองเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
มือนี้ครูสอนวาดรูปเด้อพี่น้องเอ้ย
เราจะสอนออกแนวเหมือนสอนภาษาโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเน้นทักษะการฟังนะคะ
เนี่ยดูวิชาศิลปะเด้
ใช่ใช่ในนักทักษะการฟัง
กิจกรรมเราก็คือ
สิให้ออกแบบแพ็กเกจจิ้งของอาหารไม่ต้องคิดที่ยังไร
ช่วง ทำ activity เป็นการเล่นเกมนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็คิดสโลแกนคิดชื่อหน้าปก
ฟัง แล้วก็หาคำตอบ
ใช่ใช่
อืม ประมาณนี้
เอ็กซ์แซมเปิลมาบอกเพื่อน
ค่ะ วันนี้นัดรับผิดชอบสอน
ไอ้ฉันส่งไม่ออกหาปาก
ไม่หาว่า
ใน part ของ text แล้วก็ grammar ค่ะ
บอกว่า
ค่ะสำหรับแป้งก็คือจะสอนในขั้น
เอาขาวดำนะคะปิ่นชีไปเลย
อ่า presentation เออ
ใช่ presentation นำเข้าสู่บทเรียน
แบบเออช่างแม่
ใช
นะคะ
่
ส่วนอ่าอีกคนนึงนะคะก็จิก็จิก็
ก็จี้
ไม่เคย
สอน
สอน
ปิ่นชีกับปิ่นจำพูดแบบ
สอน
สอนสอนขั้นสุดท้ายกิจกรรม
สอนกิจกรรม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยรีบรีบรีบ
เอ้ย
คนที่เดินผ่านตะกี้เป็นคนที่ขี้เหร่ที่สุดในห้องแล้วนะคะ ก็อยู่กลุ่มที่เท่าไหร่ไม่รู้
กลุ่มที่สามกลุ่มที่สาม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ ก็คือวันนี้หวังว่า
ไม่ใช่มันคือกากบาทอยู่นั่นนะ
คงจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะหวังว่าจะไม่โดนเอ่อท่าน
หักคะแนน
อาจารย์หักคะแนนหรือว่าเบรกทำจนทำให้เราอาจจะไปไม่ถูกคือวันนี้เราฝันร้ายมาก่อนที่จะมาสอนเราฝันว่าโดนอาจารย์ด่าจนแบบต้องสอนใหม่หมดคือทุกอย่างพังก็เลยตอนนี้หวั่นมากว่าจะเป็นจริง
โดน
อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝันร้ายกลายเป็นดี
หรือเปล่า ฝันร้ายกลายเป็นดีก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ